ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yarita Channel กับการท่องเที่ยวเขาค้อ ค่ะและนี่นะคะก็คือด้านหลังห้องของเรานะคะ บรรยากาศตอนเช้า
It gets confusing when you say you love me, then you say that we're just friends.
สวัสดียามเช้านะคะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาจากที่พักแล้วนะคะ กระเป๋าของเรา และนี่เลยค่ะ ไฮไลท์สามคนนะคะ บวกกับพระอาทิตย์กำลังขึ้นค่ะ หันไปดูข้างหลังเร็วมะป้านุ
นี่เด็กต้องไปอย่างนี้
เออ สวยจัง
True intentions
หืม
are, boy, you'll have to raise the bar if you want me, baby. Something needs to change. I'm done wondering. I want clarity. No more wicked ways. Love me or leave me, yeah.
อันนี้คือเรามาทานข้าวแล้วค่ะ พระอาทิตย์สวยมาก จ้า กับข้าวอร่อยไหมคะ ถูกใจนะคะ สวยทุกคนเลยมาตั้งแต่กี่โมง นี่ก็จะเป็นมื้อเช้า แม่ทัวร์เป็นไงบ้างคะ แม่ทัวร์โอเคไหม
ปีค่ะ
แม่ทัวร์ happy นะ แม่ทัวร์ก็ถือกล้อง
อร่อยนะกับนี้ของเขานะ
อันนี้เป็นมื้อเช้านะคะ
อาหารโอเคหมดเลยเนาะ
จะมี breakfast แล้วก็มีข้าวต้ม ของป้าก็ฟาดไปสองจานหลัวอร่อยไหม ตะกิบ
อร่อยเนาะ
ตะกิบกินจ้ะ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้านะทุกคน นี่เลย ไร่จันแรมรีสอร์ทนะคะ วันนี้เราก็จะกินนี้เลย
ได้ จะต้องจะต้องไปของเพื่อนบ้าง
ข้าวต้ม
อร่อยจังถูกใจจังนะเบนของแบบนี้ ฮะ
สนุก
ใช่
ค่ะ ตอนนี้เราก็ทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้เวลามาถ่ายภาพเก็บบรรยากาศยามเช้ากันนะคะ ในที่พักของเราค่ะ ไปรับชมภาพกันได้เลยจ้า โดยส่วนตัวจะชอบมุมนี้นะคะ ตอนนี้บังดอนก็กำลังถ่ายอยู่ คือสวยจริงๆทุกคน ตรงนี้คือสดชื่นมาก ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็นำภาพบรรยากาศนะคะ ณ ห้องพักมาฝากกัน รับชมกันได้เลยจ้า ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็นั่งรถนะคะ เพื่อที่จะไปเยี่ยมชมนะคะ ทุ่งดอกไม้ไฮเดรนเยียคาเฟ่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ใกล้จะถึงกันแล้วค่ะ ไปชมกันเล
Ayy, I'm rolling clean off a beam in the drop.
ย
Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got twenty G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Ayy, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got twenty G's.
ทุ่งดอกไม้ไฮเดรนเยียนะคะ ก็จะมีด้วยกันนะคะ สองฝั่งก็คือฝั่งที่เป็นสีม่วงนะคะ และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสีแดง สีเหลืองนะคะ ซึ่งรู้สึกจะเป็นอีกดอกหนึ่งนะคะ แต่ให้ความสวยที่แตกต่างกันนะคะ ละมุนมากเลยนะคะ ถ้าใครที่มีโอกาสได้มานะคะ เขาค้อจะต้องมาณจุดนี้เด้อ ค่ะ และแล้วก็ถึงที่จอดรถของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะลงไปถ่ายภาพกันจ้า
วุ่นมากเลย <laughs> ว่า ว่าวุ่นตั้งแต่นั่งรถแล้วเรา ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ทุ่งดอกไม้ไฮเดรนเยีย นี่เดี๋ยวเราก็จะเดินไปถ่ายรูปกันฝั่งนู้น ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวด้านหลังนู้นกัน
อันนั้นที่เข็มตู้เข็มยามาเก็บกรุงเทพแถวนี้
ไหนยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่สวนอะไรอ่ะ
ดอกเอ่อสวิสสวิสไทยแลนด์สวิตเซอร์แลนด์ ว้าว
กำลังบอลลูนกำลังจะขึ้น
อะไรนะ
บอลลูน
ดอกไม้สวยมากนู่นนู่น ดอกไม้สวยนะ บ๊ายบายหน่อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกัน อยากเซลฟี่
바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라 순간에 falling down 감추려
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไปนะคะ ถ่ายรูปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นดอกไม้สีแดงสีเหลือง แล้วก็มีซุ้มหัวใจสวยๆตามภาพเลยนะคะ โอ้ยเดินไปด้วยความมั่นใจนะคะ ขณะที่เดินไปเจอเขาถ่ายรูปหมู่พอดีค่ะ แบบนี้เราก็ต้องวิ่งวิ่งไปรวมด้วยจริงไหมคะ
까지나 it's alright 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로
ค่ะ ถ่ายรูปแล้วนะคะ ก็เดินกันไปต่อค่ะ คราวนี้นะคะ เราจะไปถ่ายกันด้านบนนะคะ ของดอกไม้สีแดงสีเหลืองกันค่ะ ไปกันเลย
다 부서져 버렸어 정말 It's alright 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright.
ชอบตรงนี้มากเลยค่ะ ทั้งแสงทั้งวิวสวยมากๆเลยเนาะ แบบให้ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นในภาพในฝันเลยนะคะ ก็มีมะนะคะ ยืนเป็นนางแบบอยู่เนาะด้านบน ไปกันเลยค่ะ ถ่ายรูปกันเลย
좋았던 기억이 이젠 남아있지가
ค่ะ เราก็กำลังเดินทางกันไปที่รถนะคะ จะไปอีกที่หนึ่ง จะไปที่ไหนนั้น เดี๋ยวไปรับชมกันใน อี พี หน้านะคะ สำหรับ อี พี นี้เรามีภาพสวยๆมาฝากกันจ้า ค่ะ เดี๋ยวไปชมภาพสำหรับวันนี้นะคะ ณ ทุ่งดอกไม้ไฮเดรนเยียกันค่ะ
지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어 정말 It's alright 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright. It's gonna be alright.
ค่ะ และในส่วนของภาพนะคะ ทางเดินตรงนี้ถ่ายเก็บไว้นะคะ เพื่ออีกสิบปีข้างหน้าจะดูความเปลี่ยนแปลงจ้าว่าจะเป็นอย่างไร
가슴이 멍들어. Oh baby, 다신 이런 사랑하지 않을래.
ค่ะ ในส่วนของ อี พี นี้นะคะ เป็น อี พี ของการเยี่ยมชมทุ่งดอกไม้ไฮเดรนเยียนะคะ อาจจะมีภาพมากนะคะ เนื่องจากเป็นสถานที่ที่สวยงามมากๆเลยนะคะ สามารถที่จะสวยใช้ได้กับทุกมุมเลยนะคะ ก็รับชมภาพกันนะคะ หวังว่าทุกคนจะไม่เบื่อนะ
숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright. I want to go back. I don't feel good. It's gonna be alright. I want to know, what did I do?
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high.
ค่ะสำหรับ อีพี นี้นะคะ
When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine.
ก็จบลงแค่นี้เนาะ ก็ ฝากติดตาม ชม อี พีหน้านะคะ ฟิโนลาเต้คาเฟ่
Harder than the fourth of July. I think I can go all night.
และฝากติดตาม Yarita Channel ช่อง Channel ดีๆที่พาคุณไปมีความสุขกับปุ๊กกี้ค่ะสวัสดีค่ะ
The way you bite your lips, plus the smile you give, just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you.